แจ้งเขาเลยครับ
โรงเรียน
อ่าใช่ที่ยาส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านใช่ไหม นั่นแหละคุณลุงบอกเขาได้เลย เหนื่อยจริงๆกู ต้องรู้ทุกอย่าง
มึงไม่รู้มึงก็บอกเขาให้มาหากูดิ
เออ เดี๋ยวส่งไปแผนกพี่รัฐอ่ะ โอ้คัดตำรวจ
มา
คุณวาสนาเชิญนั่งรอตรวจหน้าห้องเบอร์
แจ็คอยู่นี่นะแจ็คอยู่นี่
9ค่ะ
เฮ้ยเยอะว่ะ
เยอะเยอะได้อยู่
สแกนเข้ามาหลอดเลย
ถอยได้ปะเสื้อถอยได้ปะ
ได้อยู่ถอยได้ถอยได้
ไวโอขึ้นไปแล้วไวโอขึ้นไปแล้ว ไวโอขึ้นไปแล้ว
ทำป่าเสียเวลาได้แป๊บนึง
แจ็คอยู่ไหนวะเห็นแจ็คปะ
เฮ้ยนาตาย่านาตาย่า
ไอสัตว์กูพลาดกูพลาด
ผมไม่มี damage
เฮ้ยได้ตามไวโอไวโอลิงตีลิงตี
โอ้โหโดนดึง
ไอสัตว์ลิงโดนดึงเฉย แต่ลิงเลือกไปทุบแก๊กก่อนนะเมื่อกี้ แทนที่จะเลือกไวโอ
เพราะว่า ไม่ต้องทุบแจ็คก่อนแล้วไม่มีตัวยืนไง
ตัดตีแก๊กก่อนเฉยเลยเมื่อกี้ เอ้ยนาตาย่าปิดปิดปิดกูมาแล้วกูมาแล้ว
คุณวาสนาดีโกเชิญนั่งรอตรวจณห้องเบอร์ 9ค่ะ คุณวาสนาดีโกเชิญนั่งรอตรวจณห้องเบอร์ 9ค่ะ
สวยไวโอถึงระวัง
เฮ้ยนี่มานะหมอทอสมานะ
โอเค
เฮ้ยมาหลอกมาหลอกมาหลอกเขา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลึกไปลึกไป
มาหลอกมันสี่แล้วเหรอวะ
สี่แล้วสี่แล้วลึกไป
กูยังสามอยู่เลย
ระวังนะแก๊กไม่ดึงนะ ลิงไปบู๊ในป้อมเอาเบสเอาไปเลยยาวๆเลย
เอาลิงไม่มาเข้าอ่ะ
ปล่อยลิงไปเลย ลิงมาดึงความสนใจให้ โอเคไปกลับเลนกลับเลนสวยๆ
ก็นึกว่าคีปกองสามตัวอุตส่าห์อันติเคลียร์คีปตัวเดียวโอ้
คุณตกสมัยไพบูลย์เชิญเข้าตรวจห้องเบอร์
ไวโอวับกลับ มีแก๊กตัวเดียว
9ค่ะ คุณตกสมัยอาจไพบูลย์เชิญเข้าตรวจห้องเบอร์ 9ค่ะ
เอาเบส ไปตัดป่าก่อน หนึ่ง บัฟฟ้ามี แต่ไม่ตัดดึงเฉย ไวโอมาแล้ว
แจ็คในพุ่มแจ็คในพุ่ม
ไวโออยู่ไหนวะเดี๋ยวกูลองมองหาไวโอก่อน เอ้ยไวโอกูอยู่กู ดึงติด นะ โอเค โดนดูด
ดึงติดมึงหมายถึงมันหรือหมายถึงมึง
เฮ้ยโดนขับอันติโดนขับ
ได้อยู่ได้อยู่
ถึงโนเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้ปิดใช่ปะ เคาน์เตอร์ปิดใช่ปะ ได้ครับ
เฮ้ยไวโออยู่กลาง
ไบโออยู่กลางไบโออยู่กลาง
ถ่ายคลิปเลย เบสถ่ายคลิปเลย
ให้ผมขึ้นได้ยัง
โอเค
ได้ใช่ปะได้นะ
ได้เลยมีแก๊กตัวเดียวระวังนะระวังมันดึงอยู่
ดูให้ด้วยนะดูให้ด้วยนะดูให้ด้วยนะ
มันจะแย่อยู่กับกู
ไบโอนาตาย่าอยู่กลางนะ
ดูให้ด้วยนะ
เฮ้ยบัตอยู่กลางบัตอยู่กลาง
เฮ้ยบัสมาบัส
ไวโอมาลงมาแล้ว
เอ้ยลงมาล่างลงช่วยป่าลงมาช่วยป่า
ถอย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  ปิดป่าปิดป่าเบส
เฮ้ยมารับกลางมารับบัฟหน่อย
ปิดป่ามาปิดป่า
บัสจะตายนะบัสจะตายบัสจะตาย
ได้แก๊สได้ เฮ้ยไวโอ
ไวโอไม่ได้ไวโอไม่ได้ถอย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 
ถอย
มาหลอดมาหลอดมาหลอดตกมาหลอดได้
เยี่ยมเบสยิงคีบ
เฮ้ยแก๊สไปแล้วแก๊สลงไปช่วยแล้ว ไวโอลงมาแล้ว
โอเค
พี่แค่เจอไวโอเกี่ยวเลย
เดี๋ยวไอ้เกี่ยวไม่ถึง
ไป
กูถอยนะกูกลับไปนะ
เดี๋ยวผมเช็คที่เอง พี่เช่ลงไปเติมก็ได้แก๊สกับไวโอลงไปข้างล่าง
มันอยู่กลางสี่อยู่กลางสี่
ไปกลาง
ว้าวอยู่ว้าวอยู่
อยู่กลางสี่
มาแล้วมั้งปั่น
มังกรป่ะ อยู่กันตรงมังกรเต็มเลย นี่เปิดมังกรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ลิงลิงเล็งอยู่ลิงเล็งอยู่
สวย
เฮียเรามี skill สองเคลียร์ไกลโคตรไกลเลย
สวย
นาตยาได้นาตยาได้
ได้หมดได้หมดไปรับกลางรับกลางรับกลางบัตมา
จบได้ตายหมด
มังกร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 
บัตมา
ในกลาง
บัตมาตัวเดียวปล่อยมันบัตมาตัวเดียวปล่อยมัน
มาละ
สวยรัด กลับกูกลับกูกลับนะยาวเลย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 
มาแดดเหรอ มังกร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 ได้เรา
เออมังกรได้
มันตายหมดมันตายหมด
เจ๊เจ้ชีล่าโคตรโหดอ่ะ
กี่ด้านไหนวะ
ไอ้นี่
อาลีเด้
อะไรวะมันกาลี
จริง
กะลีกระทืบ
บนหน้า
เออ
มารวมอันเอาล่างเลย ป่าอยู่ป่าอยู่เอ้ยเกี่ยวถึง อื้อหือ
ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปเคด้านกลางนะไม่ได้ไปนะ
โอเค
ไม่ไปนะไม่ได้ไป
เฮ้ยเคลียร์ติด
เฮ้ยกูมาว่ะ เฮ้ยดึงกูว่ะ
คลิปเข้า
ถอยได้ถอยได้
เอาป้อมเอาป้อม
สวยสุรัตน์อย่างโหดเฮ้ยต่อยป้อมได้เนี่ย
ผม warp กันนะผม warp
โอเค
เชิดแล้วก็ถอยนะเชิด
ได้แล้วถอยแล้วถอยแล้วถอย
พิกเจอร์ยิงอ่ะโคตรโหดอ่ะ
เมื่อกี้ใครเรียกเชิดเชิดอ่ะ
ไวโอไม่เห็นกูไอห่าเดินผ่านไปเฉยเลย
เฮ้ยอยู่สามนะอยู่สามนะเชิด
อยู่ขวาหมดเอาป้อมไปเลย เอาป้อมบนไปเลย
ลิงเอาอ่ะ ลิงมารู้แล้วว่าเชิดโซนได้เฮียแม่งมาตามมาตลอดแต่ลิง
เฮ้ยเกือบได้นะ
เฮ้ยกูโดนดึงว่ะ
ขัด damage หน่อยนึง โอ้โห
กูโดนดึงไว้เฮีย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแล้วจะแห้งไหมครับจะแห้งไหมครับลิงก็เปิดเข้าเมื่อกี้
แม่งไดกลางกันละ เฮ้ยรัดกันกันไม่ไหวถอยเลยถอยเลยถอยเลยเอาให้รอดพออ๋อไม่ใช่รัด
ตายกูตาย
มันมีคน กูนึกว่ามึงก็ที น่าจะเสีย
เมื่อกี้ลิงเข้าทำไม
กูไปรับบนก่อน
ลิงเข้าพากูโดนดึงไปด้วยเลย
รับกลางเลยรับบนเลย
เอ้ยมากลางกัน
เฮ้ยลิงมาลิงมาลิงเอาหน่อยลิงเอาหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมกลางกลาง
ลิงเอาหน่อยลิงเอาหน่อย
เบสมามังกรกับเบส
เฮ้ย
นาตยา
เมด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 นาตยาเดียว
ลิงตาม
ไปไหนแล้ววะ นี่
มา เฮ้ยผมอยู่ข้างหลังสวย
มึงอยู่ข้างหลังให้กูโดนอยู่คนเดียวเหี้ยอยู่หน้า
บัตเจอกูบัตเจอกู
ดีจริง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอา
มังกรได้นะสองคนเราอ่ะ
เชี่ยบัตไหลแรงจัง
เอาเรื่องครับ
โอ้โหตัด
เป็นไงอันติเหลือต้องใช้กับมังกร
พูดถึงหน้า
ไปรับกลางเราสิ
ไอ้
ไปรับกลางที่รับกลางมีอันติปะมีอันติอยู่ปะ
มี
ขอบัฟแดง
เอาบัฟไปเลยเออเอาไปเลย
ไปล่างมาบนน่าจะเสียละ ไอ้ห่ามาหลอดโดนดึง
เฮ้ยไปรับ
เพื่อนตายเพื่อนตายระวัง เอ้าเพื่อนรอดเฉย ตาม
เฮ้ยมันไล่อ่ะ
ปิดได้ปิดได้ปิดได้
ถอย
มาเกี่ยวดิ โอ้ยนั่งไหลบัสไหล
เฮ้ยบัตเอาโคบัตเอาโคบัตเอาโค เฮ้ยฟิกก็โดนดึงอีก
สวยโอเค
ได้มันหิวมันหิว ความยิงมันฟรีอยู่อ่ะ
ลิงเข้าดิลิง สวยสวยสวยช็อตเนี้ยสวย
ได้หมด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 
เอาดิมึงมาดิมาดิไอสัตว์มาดิ
แล้วแม่งอยู่เหมือนมันกระจุก
เชิดเคลียร์บนก่อนเชิดเคลียร์บนได้เชิดเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างเคลียร์ล่าง
ตั้งสามตัวไปเมื่อกี้ แม่งกระจุกทับกันพอดีสามตัว
เชิดลงล่างให้ลิงตัดบัฟ
โอเค
ติดต่อกับดีหนึ่งครับก็จะตัดทาง
ไม่ใช่จะไปห้องมีห้องที่ตรวจหาเองยามไหนเรียนปัสสาวะ
ก็เนี่ยครับ ตกไปตรงไปขวามือ แต่ไม่รู้ว่าต้องวาง
เฮ้ยปิด
หน้าบัสนะ
คุณวาสนาตีโพสเชิญนั่งรอตัวหน้าห้องเบอร์9ค่ะคุณวาสนาตีโพสเชิญนั่งรอตัวหน้าห้องเบอร์
ไม่แก๊กมา
ยิง
9
กูกลับนะกูกลับนะ
ยัดเลย
ต้องรีบจบแล้วอะต้องรีบจบแล้วอะคนต้องเริ่มมาเยอะ
โอเค กูรับมอทอส
เอาดาร์กได้นะเนี่ย
เฮ้ย ได้อยู่
ไปกูเดินคู่ลิงไปแล้ว
เยอะ
ลิงไปเติมบนแล้วลิงไปเติมบน
ถ้าไม่โดนดึงเราสู้มันได้
ปิดหลังป้อมให้ไปละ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 
ใครจะรับก็มาดีใครจะรับก็มาดีอันติอ่ะใครจะรับก็มาดี
ป่ามตายป่ามมันตายเข้าเลยเข้าเลย แก๊กดึงแล้วแก๊กดึงแก๊กดึงไปแล้ว
ไอ้ป้อมตาย แต่
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ห้องเบอร์ค่ะคุณอดิศรมีสิทธิ์เชิญนั่งรอตัวหน้าห้องเบอร์
หลัง
ข้างหลังข้างหลังเอาหลัง
เฮ้ยหน้าดีกว่า
ได้บนเลยได้บนเลย มี ไวโออย่างเดียว
คลิปไม่เข้าวะดิพี่
โอ้คลิปหมดพอดีงั้นไปกลางเอ้ยตัดดุนกันมาหลอดมาหลอดกูดึงได้
เฮ้ยพวกมังกรดีกว่ามั้ง
ลิงจะตายเอ้ยผมเอาคนเดียวก็ได้
ลิงเลือดก็น้อยด้วย
โอเคสวย มังกรเลยมังกรเลย รัดคลิปหมดค่อยก่ลางอติกลางอติเลยกลางอติได้
พี ผมเอาคนเดียวได้อยู่
สวย
ไม่โดนใครเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือมันต้องยิงตาม
เจ็บมันใจ
step เว้ยเพราะว่าพอเคลียร์ creep หมดอ่ะมันจะไม่มีตัวอะไรบัง damage ด้วยแล้วมึงค่อยยัด ulti สวนไปเลย เขาป้อมเบสกูมาแล้วกูโซนแล้วมีแก๊กตัวเดียว
โอ้โหเฮีย สวย
ป้อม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 
ไอ้เกียร์กูไปเบสนี่ยิงกันโคตรไกลเลย
ไอ้ใครตัวลิงวะ
เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ยบัสเอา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 กูบัสเอากู
ป้อม
โอ้โหเฮียบัสไหลหมดเลยข้างหลัง
หลังเข้า
ไอ้ถอยถอยถอย
บัสแม่งเป้าหมายมือกูเลย
โอเคเห็นลิงแล้ว
เออหลังแหก ก็ดูเราสาดอันติกันสองคน
คุณ
คอมโบเซตอะ
โลกเชิญทดสอบห้อง
หนีไปไหนไม่ได้อะ
มาตรวจโรค
ยิงเพลินเลย
อีกอันหนึ่ง จะเดินตรงก็ไม่ได้เดินกระจายก็โดนใช่ โคตรโหด
อืม
ไอ้เชี่ยมันโดดได้โอ้โหได้เฮ้ยโอ
แล้วเวลาเรากลางอันติเหมือนนัดกันมาด้วยนะ
ลิงไม่ตาม
กลางพร้อมกันตลอด
ถอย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 
เบสไปเอา dark กันดีกว่าเบส
เอ้าลิงยังจะเข้า
ได้
ไปรับมันเสร็จไป
อีก
โอ้ยับ
เอา dark
เย็ดแค่ลิงรอดอีกสัตว์โคตร
มันไป
เฮ้ยไปรับลิงไปรับลิงก่อนไปรับลิง
ปาฏิหาริย์อ่ะ ไอสัตว์เลือดนิดเดียวไม่รอด
เอา dark ดีกว่าเบสปะ
คุณณัฐภาคุณยศนา
เอา dark เอาเบส
เดี๋ยว
อ่ะกูมาแล้วกูมาแล้ว
เอาปะอ๋อเคคี
แป๊บนึงนะพี่เคลียร์เลนก่อนเคลียร์เลนก่อน
มันมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์กลางนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
กูเคลียร์กลาง ยื้อรอยื้อรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ระวังนะมันขึ้นไปแล้ว
ต้องเคลียร์อีก wave อะ
บัตอยู่ล่างบัตอยู่ล่าง
wave หนึ่ง
บัสอยู่ล่างนะเอาได้นะ
บัตอยู่ล่าง
เดี๋ยวเปิดนกก่อนเปิดป่า
เชิดโซนเนี่ยเบสเชิดโซน
โอเค
พี่เจ้าโซนลึกๆได้แล้วมา
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีใครเลยอยู่ล่างหมดแน่เลย
ยิงอัดหลังอ่ะยิงอัดหลังอ่ะ
แก๊งอยู่บนมาหลอดอยู่บน
ได้แล้ว
โอเค
เบสปล่อยบนก็ได้นะ
บัตอยู่บนบัตอยู่บน
หรือปล่อยล่างอ่ะเอ๊ะปล่อยล่างดีกว่าเบสเอ๊ะปล่อยล่างดีกว่า
ทำกลางทำกลางทำกลาง มาหลอดอยู่ล่างทำกลางเลยเอ้ยมาทอสมาทอส
เฮ้ยมา dark มา dark มาเอ้ยมามังกรมังกรมังกร
โอเค
กี่กอน เอาตัวนี้แล้วเอาได้อีกตัวนะต่อได้อีกตัวเลยนะ
เฮ้ยมัน
มังกรมามังกรมามังกรมาแล้ว
3 วิ 3 วิ
มาเบสมังกร
ซ้อนอยู่ มาทอสอย่าลึกมาทอสอย่าลึก
ให้ลิงให้ลิงให้ลิง มา
กูทำคลิปกลางอยู่นะแป๊บนึง
โอเคเชิญไม่ต้องมาก็ได้
เด็กหญิงบางระจันมาชนา
โอเคงั้นอย่า
มีมอทอสค้ำอยู่
ค่ะเชิญนั่งรอตั๋วหน้าห้องเบอร์9ค่ะ
ทอสค้ำอยู่เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
เด็กหญิงบางระจันมาชนา
โอ้โหเหี้ยบัสเข้า
เอ้ยกูปิดหลัง
นั่ง
ผม
กูปิดหลังให้
รอตั๋วหน้าห้องเบอร์9 ค่ะ
เจ็ดเอ้ยยังไม่ติด มังกรมังกรเลี้ยงมังกรไว้ไปกลางไปกลางไปกลาง ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ ป้อมอยู่ ไอ้เบสมึงยังไปมีเวลาตอบ
เมื่อคืนเป็นไงเราทวงดาวคืนเว้ยเมื่อคืนเนี้ยเราทวงจากเมื่อคืนเว้ย เราแม่งก๊อตด้วย
เมื่อคืนกูไม่เสียนะกู MVP 2 ตาไม่เสียดาวเลย
ยังโหด
เราก๊อตด้วย
เอ้ามันโดดอยู่กับที่ทำไมวะ
เราคือก๊อตเราคือก๊อต เราคือเอเนลเพราะเราเป็นก๊อต
เฮ้ยแค่ โคตรโหดไอ้สัตว์
กูเก่งมาก
สุดยอดเลย
ล้างได้นะ
ไม่ได้ ผมว่าไม่ได้
โอเคพอก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่
ลิงได้เว้ย เล่นกับลิงสองตาแม่งได้ทั้งสองตาเลย
เหี้ยช็อตนี้แม่งไม่เป็นพวกเราอ่ะ